สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับ Honda สาย4 Used Car นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ Accord นะครับ ปี 2019 นะครับ เครื่อง 1.5 turbo นะครับ สีเทา เดี๋ยวเบื้องต้นลองชมดูด้านนอกก่อนนะครับ ก็ตรงนี้จะมีรีโมทนะครับ อัจฉริยะสตาร์ทรถนะครับ ในการสตาร์ทนะครับ ระบบแอร์ก็จะทำงานนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับของ Accord Turbo ปี 2019 นะครับ ก็ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี side airbag นะครับ ที่เสานะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ คนนั่งนะครับ แล้วก็คนขับนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ระบบแอร์นะครับ จะมีแอร์ออโต้เหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องของหน้าปัดนะครับ เรือนไมล์สามารถตั้งค่าได้นะครับ เราอยากดูตรงไหนเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยครับการ maintenance หรือว่าอันนี้ของผมจะตั้งไว้เป็นตัวรอบนะครับ ก็จะมี paddle shift นะครับ บวกลบเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำคัญเลยตรงนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 22,113 กิโลเมตรนะครับ รถวิ่งน้อยมาก รถใหม่มากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องสัมภาระท้ายอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับAccord Turbo นะครับ 1.5 ปี 19 นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ด้านคนขับจะพิเศษนิดนึงครับ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับพนักพิงปรับได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับกุญแจรถจะมีไดร์ 1ไดร์ 2นะครับ ในส่วนของตัวเบาะสามารถปรับได้ เผื่อว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับปรับท่านั่งไว้ ใช้กุญแจดอกไหนก็กดที่แผงประตู ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพา ชมด้านในด้านหลังนะครับ ครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำมี side airbag นะครับก็คือถุงลม ที่เบาะนะครับทั้งคนขับและผู้โดยสารนะครับคนนั่งนะครับเรื่องของความปลอดภัย สำคัญนะครับ ในส่วนตรงนี้เรื่องของ ตัวเบาะหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เหมือนกันครับจะมี side airbag ที่เสาเหมือนกันนะครับเรื่องของความปลอดภัย ตัวเบาะพนักพิงด้านหลังสามารถพับได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าพับจากทางไหนได้ แล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ตรงกลางนะครับ ผู้โดยสารจะไม่ร้อนนะครับผม เดี๋ยวกล้องขยับมานี้นี่ครับ ตรงนี้ จะมีช่องสัมภาระนะครับสามารถหยิบจับจากภายในเข้าไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาชมด้านหลัง ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นท่อคู่ซ้ายขวานะครับ ฝาท้ายนะครับจะมีกล้องมองหลัง ครับ นี่นะครับที่เมื่อกี้ เรื่องของการพับเบาะเราสามารถดึงจากตัวนี้นะครับแล้วก็ พับเบาะเข้าไปได้นะครับ ห้องฝาท้ายจะค่อนข้างกว้าง เครื่องมือครับ ได้ย่างอะไรอยู่ครบนะครับ ก็ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้ออัลลอยขอบ17นะครับมิชลินนะครับปียาง2019นะครับ ก็ นะครับกระจก นะครับมองข้างข้างซ้ายนะครับจะมีกล้องตัวนี้นะครับเวลาเรามองมุมอับหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะแสดงที่หน้าจอวิทยุ ต่อไปนะครับผมพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่อง นี่ครับ อย่างที่เรียนไว้ครับตัวนี้จะเป็น Accord นะครับ 1.5 Turbo นะครับปี 2019 นะครับตรงนี้เนี่ยเราตั้งราคาอยู่ที่ 1,190,000 นะครับ รถเดิมๆนะครับตรงนี้ ก็ครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวนะครับ Accord นะครับ 1.5 Turbo นะครับปี 2019 สีเทานะครับเสนอราคาอยู่ที่ 1,190,000 นะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจหรือว่ายังไงเนี่ยติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ